จิต จิตไป ใจอยู่ มีสติเป็นผู้รู้ จิตกับใจเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน จิตมันชอบไป จิตไปใจอยู่ เป็นโคจรของเขา แต่เราเนี่ยเป็นผู้ เพียรเพ่งโดยการมีสติเป็นผู้ตามรู้ ตามเห็น เรียกว่าจิตไป ใจอยู่ สติเป็นผู้รู้ ที่หลวงปู่มั่นบอกว่าหาผู้รู้ผู้รู้นี่ก็หมายความว่าเดินจงกรมก็หาผู้รู้ก็คือหาสติ ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัว เพื่อรู้พฤติหรือพฤติกรรมของจิตที่มันชอบเที่ยวโคจรไปใน กามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร เที่ยวไปในรูปมั่ง อรูปมั่ง เรียกว่ากามภพ รูปภพ อรูปภพ นี่เป็นโคจร เป็นโคจรของมาร เป็นวิสัยของมาร มันเที่ยวเข้าเที่ยวออกที่ไหน เที่ยวเข้าเที่ยวออกก็คือ เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ทางอายตนะ เพื่อหลอกล่อ โดยเขามีเหยื่อก็คือรูป เสียงกลิ่นรส สัมผัส แล้วก็มาปรุงแต่งเป็นอารมณ์ แต่ทีนี้เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้ทีนี้ เมื่อเรียนรู้พฤติกรรมของจิตแล้ว เมื่อเรียนรู้พฤติกรรมของจิตแล้วว่ามันเป็นอะไรเป็นยังไง ท่านให้รู้ว่าถ้าจิตมันไป ผลที่ได้จากการที่จิตส่งออกไปตาม โคจรต่างๆ ผลที่ได้ก็คือทุกข์ การที่เรามากำหนดรู้จิตเนี่ย เป็นมรรค การที่ไม่ส่งจิตออกนอกไปนั่นไปนี่ตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นโคจรของมารวิสัยของมาร ไม่ติดในเหยื่อของมารแล้ว เขาเรียกว่าเป็นนิโรธ คือดับเหตุแห่งทุกข์ จิตที่ส่งออกไปนี่เลยเป็นสมุทัยคือเป็นเหตุ ผลที่ได้ก็คือทุกข์ การที่เรามารู้จิตเนี่ยนะ รู้พฤติกรรมของมันเนี่ยเรียกว่า เป็นมรรค เป็นทางเดินที่เราเราจะเรียนรู้เขา ที่จะจับให้มันอยู่ แต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่ว่าการประพฤติปฏิบัติอย่างที่จะต้องให้อยู่จิตมันอยู่นิ่งๆ ไม่ไปไหนไม่ใช่ จิตมันจะไปใจมันจะอยู่ เราเพียงแค่เป็นผู้มีสติเป็นผู้รู้ ตามรู้ตามเห็นถ้ามันเกิด ไปแล้วเกิดเห็นโทษ เราก็เว้น เรียกว่ารู้เราก็เว้นเห็นเราก็ละเพราะว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นความเศร้าหมองท่านเรียกว่า มันเป็นโทษของการไหลไปตามกิเลสกิเลสทำให้เศร้าหมอง กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมเมื่อเศร้าหมองมันเหมือนกับหูตาเราพร่ามัวเนี่ยอะไรไม่ชัด เมื่อไม่ชัดเนี่ย เราก็เลยทำถูกบ้างผิดบ้าง ลูบๆคลำๆผลที่ได้ก็คือเป็นทุกข์ ทุกทุกสุขสุขคลุกเคล้ากันไปด้วยอามิตรด้วยเหตุโดยที่เราไม่รู้ตามความเป็นจริง เรียกว่ารู้ไม่จริง รู้ไม่แจ้งรู้ไม่ชัดเราเลยขจัดเหตุแห่งทุกข์ไม่ได้ แต่ทีนี้เมื่อเรามารู้พฤติกรรมของเขาแล้วรู้ลดเห็นโทษของการส่งจิตออกไปแล้ว เราก็จะทำให้จิตเนี่ยมันนิ่ง คำว่านิ่งในที่นี้แหละว่ามันรู้จักเข็ดหลาบ รู้จักหลาบรู้จักจำเรียกว่าเป็นการทำให้จิตเนี่ยรู้จักรู้ลดเห็นโทษตรงนี้ก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายการที่จะมาจะไป คำว่าการไม่ไปไม่มาในที่นี้ของจิตเนี่ยไม่ใช่ว่า มันไม่ตรึกตรองมันไม่นึกคิดอะไร เพราะว่าพื้นฐานของสติปัญญาเนี่ยมันก็จะมาจากการวิตกวิจารหรือการนึกคิด ถึงแม้จะเราจะเข้าไปสู่สมาธิขั้นละเอียดอ่อนที่สงบระงับแม้แต่ลมอัสสาสะปัสสาสะมันสงบระงับ มันนิ่งสงบเย็นไปถึงไหนสุดท้ายเมื่อออกมาแล้วท่านก็ให้ยก มาสู่วิปัสสนา เรียกว่าวิตกวิจารเนี่ยเป็นแบบวาจาปรุงแต่งวาจา ทำให้การตรึกตรองวิจัยวิจารณ์ ในสภาวะที่เข้าไปอยู่ทำไมเนาะมันสงบแบบนี้เพราะเราสร้างเหตุอะไรยังไง เพื่อจะไม่หลง เพื่อจะได้รู้ช่องทางว่าเราจะเข้าไปสู่ความสงบอะไรยังไงนี่เป็นทางช่องทางไปสู่วิหารธรรมของจิต คือทำให้มันเคยชินบ่อยๆเราก็จะมีวิหารธรรมของจิต เมื่อมันเกิดขึ้นอย่างนั้นเราเป็นที่พักของจิตเราเข้ามาว่าหายใจเข้าลึกๆกำหนดเข้าไปสู่ ความสงบระงับที่เราคุ้นชิน เมื่อเราเข้าไปสู่ความสงบระงับคุ้นชินเรียกว่ามีวิหารธรรม เรียกว่าเป็นตบะ เป็นตบะที่เรา เคยทำเคยมีเคยเป็น เราจะเข้าไปคุ้นชินตรงนั้นแล้วก็ค่อยจะต่อยอดไปอีก เนี่ยเมื่อเราทำอย่างนี้นี่แหละเรียกว่าเป็นการ หยุดเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย ที่ท่านบอกว่าการไปการมาเป็นแต่เพียงภาษาเนี่ยเรียกว่าภาวะจริงๆเนี่ยสภาวะจริงๆเนี่ยมันนิ่งอยู่ คือการเคลื่อนไหวทางกาย การวิตกวิจารทางวาจา สัญญาเวทนาปรุงแต่งจิตแต่เป็นผู้มีสติกำกับรับรู้ แต่ไม่ให้มันเกิดโทษ เหมือนกับเราทำอะไรก็สร้างให้เกิดประโยชน์ แม้จะพูดจะจาก็พูดให้เป็นวาจาสุภาษิต ถึงจะพูดผิดใจคนอื่นแต่มันพูดด้วยความถูกต้อง เป็นการขจัดซึ่งความเศร้าหมองเป็นไปเพื่อประเทืองปัญญาทำให้ผู้ได้สดับรับฟังแล้วเกิดสติปัญญาได้ข้อคิดเรียกว่าพูดไม่ผิด มันก็เลยไม่เป็นพิษเป็นภัย เมื่อพูดไม่ผิดทำไม่ผิดคิดไม่ผิด ก็เรียกว่าคิดถูกเมื่อคิดถูกก็ปลูกฝังแต่ความเจริญก็เลยปิดอบาย ก็มาขยายทางเจริญก็เชิญกันมาทำความดี เป็นการสร้างคุณค่าให้กับกายใจ ที่มันไร้แก่นสารแต่เราสร้าง เอาสาระแก่นสารจากสิ่งที่ไม่มีแก่นสารเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์เกื้อกูลเพื่อแก่อนุชนคนรุ่นหลังเหมือนกับพุทธองค์ ถึงแม้สังขารร่างกายจะ เขาจะเผาฝังไปนานแล้ว แต่สัจธรรม คำสอนที่เป็นสัจจะซึ่งเป็นความจริงอันปรากฏอยู่ ถึงท่านจะอุบัติหรือไม่อุบัติธรรมะก็ที่เป็นสภาวะก็ปรากฏอยู่เช่นนั้น เมื่อเราเข้าไปรู้นี้ตามความเป็นจริง ก็จะมาพูดอยู่คำเดียวกันก็มาแนะนำช่องทางเดียวกัน แต่มันไม่มีใครแหลมคมที่จะบัญญัติเป็นหมวดเป็นหมู่เหมือนกับพุทธองค์เป็นสัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองแล้วก็เอามาบัญญัติเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ผู้ที่สนใจที่ใคร่ที่จะออกจากวัฏฏะวนแห่งสังสารวัฏอันเป็นทุกข์ที่ทนอยู่ได้ยากนี้ ท่านจึงได้มาเดินตามรอยบาทของศาสดา แล้วก็มาทำตามหน้าที่ของพระสงฆ์ผู้สืบเชื้อสายสันติวงศ์ต่อไว้ เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความสงบ สงบกายสงบวาจาสงบจิต ก็พิษภัยตรงอื่นก็ไม่หมดถึงมันจะเกิด เราก็รู้เหตุเราก็สามารถระงับดับได้ทัน เรียกว่า เราทำอย่างนี้จึงเรียกว่าฝึกฟอกฝึกการฝึกก็เลยเป็นการฝืนเมื่อฝืนฝืนได้มากได้น้อยก็ต้องดูที่ว่าตบะคือความอดทน เรียกว่าฝืนแล้วก็ทน เป็นการฝึกถ้าเราไหลไปก็เรียกว่าไหลไปตามกระแสของโลกียารมณ์ คำว่าไหลไปตามกระแสของโลกียารมณ์ก็คือไหลไปตามอำนาจฝ่ายต่ำ ฝ่ายต่ำที่ไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นวัตถุกาม แล้วก็กิเลสกาม อันเกิดจากการตรึกตรองของตนเองท่านจึงเรียกว่าเป็นมาร เป็นโคจรของมารท่านจึงอุปมาว่า กายนครเนี่ย มันมีช่องทางเรียกว่าทวารทั้งเก้า เป็นทาง ขับถ่ายของเสียของดีเอาเข้าของดีเอาออกเป็นของเสีย การจัด ผังบ้านเมืองเขาจึงดูจากสรีระร่างกายเรียกว่าทวารทั้งเก้า แต่ทีนี้เราก็มาย่อเอามาไม่เอาทวารหนักทวารเบาที่เป็นประสาทสัมผัส เรียกว่าจักขุทวารจนถึงมโนทวารเรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเมื่อสัมผัสแล้ว มันยังมีราคะ โทสะโมหะ เมื่อสัมผัสแล้วมีความเร่าร้อนดังนี้ท่านจึงเรียกว่าราคะคิโทสะคิโมหะคิ เรียกว่าเป็นไฟเขาเรียกว่าอายตนะ อาทิตโจเรียกว่าอายตนะเป็นของร้อนร้อนเพราะไฟคือราคะโทสะโมหะ ดังที่เรา สวดในบทพิเศษในอาทิตตาปริยายสูตรที่พุทธองค์ทรงโปรดแสดงโปรดกัสสปะสามพี่น้อง จึงได้บริวารมาหนึ่งพันกับอีกสามลูก ที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าทำไมจึงไปปราบเจ้าลัทธิเพราะว่า เขาเป็นที่นับถือและสำคัญตนเองว่าได้เป็น พระอรหันต์แล้วได้บรรลุธรรมแล้ว แต่ทีนี้เมื่อได้ยินได้ฟังพุทธองค์แล้วไม่เคยได้ยินได้ฟังอย่างนี้มาก่อน จึงเกิดความแจ่มแจ้ง ทำไมจึงพูดถึงเรื่องไฟเพราะว่าชฎิลสามพี่น้องเนี่ยเขาบูชาไฟ แต่ไฟในธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือไฟอันเกิดจากราคะโทสะโมหะไม่ใช่ไฟภายนอก เมื่อเขารู้งี้ก็ถึงความแจ่มแจ้งเพราะเขามีตบะอยู่ก่อนแล้ว เนี่ย ทีนี้เราก็เหมือนกันเมื่อเรารู้ความจริงอ๋อคำว่ามารก็ดีเขาไม่ได้มาในรูปของความ น่าเกลียดน่ากลัวแต่เขามาในรูปของความสวยงาม ที่จะมากลมกลืนให้เราตายใจ เชื่อใจเรียกว่าไว้เนื้อเชื่อใจ คนจึงสัตว์ทั้งหลายจึงหลงไหลในเหยื่อของมาร ท่านจึงบอกว่าเป็นวัตถุ กาม วัตถุเป็นเหตุให้ใคร่ คนก็เลยหลงไหลในสิ่งที่สวยๆงามๆเกลียดในสิ่งที่ไม่สวยไม่งาม คำว่าพอใจกับไม่พอใจตรงนี้ก็เรียกว่า เป็นรากเหง้าของราคะกับปฏิฆะหรือโทสะเมื่อมันเกิดสองอารมณ์สองอย่างสองขั้วนี้ขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็แสดงว่าเราตกอยู่ในห้วงของโมหะ คือความหลง โดยที่ไม่ สามารถที่จะตั้งมั่น โดยไม่มีความตั้งมั่นไม่เชื่อมั่นในตบะของตนเองจึงไหว เหมือนกับ ใบไม้ที่มันสัมผัสกับลมแล้วก็ไหวติงใจที่ไม่มีสมาธิโดยไม่มีสติกำกับ มันจึงไม่มันจึงไหวไปตามอารมณ์เหล่านั้นจนเกิดจากการสัมผัส ทีนี้การเกิดทุกข์ต่างๆเนี่ยเรารู้แล้วย้ำมาบ่อยๆว่าเออมันทุกข์มันเกิดที่จิต เพราะเราเห็นผิดตอนที่เรากระทบทางตาหูเนี่ย แต่ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริง เราก็รู้ว่าเออมันเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วเรารู้แล้ว เรารู้เท่าทันมันแล้ว เราก็ปฏิบัติถูกนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ ความทุกข์มันก็จะโผล่ขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าเรารู้เท่าทันเพราะว่าเราไม่โง่ เขาเราไม่หลงเมื่อไม่หลงก็ไม่ไหลเมื่อไม่หลงไหลก็ไม่ไปตามกระแส ของอำนาจของเขา เมื่อไม่อยู่ในอำนาจของเขาเราก็เป็นผู้ชนะ แล้วก็เป็นผู้ชิตังเมชิตังเมเราชนะแล้ว เราต้องฝึกความชนะในใจตน โดยเป็นผู้มีสติที่กล้าแกร่ง มีตบะที่ อดทนเรียกว่าฝืนโดยการบ่มนิสัยและการฝึกฝึกฝนอบรม คำว่าฝึกเพื่อให้ทน ฝืนเพื่อให้จิตใจมีความแกร่งกล้า อบเพื่อให้มันแห้งลมเพื่อให้มันหอมเนี่ยฝึกฝนอบรม เขาก็เอาจากวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่แหละมาโอ้เราอบรม บ่มนิสัยตรงเนี้ยเพื่อให้มันเป็นผู้สุขเขาจึงเรียกว่าเป็นบัณฑิตผู้ผ่านการอบรมฝึกฝนดีแล้ว เหมือนบุเป็นบุรุษอาชาไนยเป็นม้าอาชาไนยเป็นโคอาชาไนยเป็นช้างอาชาไนยที่เขาฝึก ที่เขาฝึกสัตว์เดรัจฉานยังสามารถมาใช้การงานได้คุ้มค่า เราเป็นมนุษย์ผู้ชาญฉลาดแล้วสามารถฝึกอย่างอื่นได้ เราทำไมจึงไม่โอปนยิโกเลยว่ามาฝึกตน เพื่อจะพ้นภัยในสังสารวัฏนี้ เพื่อจะฝ่า คลื่นมรสุม เรียกว่าคลื่นของชีวิตคลื่นของกระแสโลกียลม ที่มันถาโถมเข้ามา ให้เรารู้อย่างนี้ปุ๊บก็เลยว่าอ๋อ เราเป็นผู้ชนะ คำว่าชนะตรงนี้ชนะอะไรก็คือชนะจิตชนะใจตนเอง ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจชนะคนอื่นด้วยกำลังกายเราก็อาจจะแพ้ได้สักวันหนึ่ง เมื่อเราอ่อนแอแต่ถ้าเราชนะตนเองได้ครั้งหนึ่ง ฝึกชนะตนบ่อยๆเราก็ได้เป็นผู้มีชัยชนะอัน ยั่งยืนไม่กลับเป็นผู้แพ้ เรียกว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริง นี่ที่เราพูดกันว่าเออศีลที่แล้วบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จอยู่ที่จิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ใจ คำว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือความสำเร็จนี่แหละอ๋อเราสำเร็จแล้วหรือภาษาเราอะเราบรรลุเป้าหมายแล้ว ถ้าเราปฏิบัติธรรมเราบรรลุก็เรียกว่าบรรลุธรรมแล้ว ก็แค่นั้นเองเมื่อบรรลุแล้วต้องไปอะไรไม่ต้องพิเศษไม่ต้องไปเหาะเหินเดินอากาศอะไรเหมือนใครที่ไหนแต่เราชนะสิ่งเศร้าหมองกำจัดสิ่งเศร้าหมองในดวงใจออกไปแล้วเลยเป็นผู้ เข้าไปถึงสภาวะความเป็นเดิมแท้ของจิตเดิมที่พุทธองค์บอกว่าเออปภัสสระมิทังจิตตังภิกขเว อาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิอุปกิริถังเรียกว่าจิตเนี่ยมันผ่องใสอยู่ก่อนแล้วเรียกว่าประภัสสรอยู่ก่อนแล้วที่มันเศร้าหมองเพราะว่าอุปกิเลสที่มันจรมาทางตาหูของเรานี่เอง ทำให้เศร้าหมองเหมือนกับพระอาทิตย์พระจันทร์มันอยู่ของมันอยู่ดีๆอยู่แล้วเมฆหมอกควันเป็นมลทินของ เมฆหมอกควันธุลีราหูเป็นมลทินของพระอาทิตย์พระจันทร์ฉันใด กิเลสอันโคจรมาอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นวัตถุให้ใคร่ รูปเสียงกลิ่นรสเหล่านี้เรียกว่าเป็นมลทินของจิต เมื่อเรารู้แล้วอ๋อรู้อะไรเป็นอะไรเราก็ไม่ไหล ไม่ไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นั้น เราจึงเป็นผู้ ชนะในอารมณ์ไม่จมอยู่ในโลกียารมณ์เหล่านั้น ที่หลวงปู่บอกว่าเออ อดได้เป็นคนทนได้เป็นพระละได้เป็นพรหมหมดอารมณ์เป็นพระนิพพานคือว่าเราทำอารมณ์ให้มันสิ้นสุด ไม่ให้มันต่อเนื่อง ที่เราสวดในอิทัปปัจจยตาบอกว่าเออผัสสะทำให้เกิดเวทนาเวทนาทำให้เกิดตัณหา แต่ถ้าเราผัสสะโดยมีสติแรงกล้ารู้เท่ารู้ทันไม่ไหลไปตาม วัตถุกามกิเลสกามเหล่านั้นมันก็จะจบ จบตรงไหนจบตรงกระทบที่ผัสสะหรือสัมผัสทางตาหูก็จบหรือถ้ามันจะไหลไปด้วยความพอใจหรือไม่พอใจผัสสะจึงทำให้เกิดเวทนาเมื่อเวทนาตรงนี้เรารู้อะไรเป็นอะไรเราไม่ไหลไปมันจึงไม่เกิดตัณหาเมื่อไม่เกิดตัณหามันก็ไม่เกิดภพไม่เกิดชาติ ไม่ไม่เกิดชาติชราพยาธิมรณะ โสกปริเทวทุกข์เรียกว่าพลอยพบกับสิ่งที่ ไม่พอใจก็เป็นทุกข์พัดพรากจากสิ่งที่ไม่อันที่พอใจก็เป็นทุกข์เนี่ย มันก็ไม่ไหลไปถึงจุดนั้นมันก็จบเรียกว่ามันจบ เพราะตราบใดที่เรายังมีอายตนะเป็นเครื่องรับรู้แต่เป็นผู้มีสติตามรู้ตามอยู่ดูตามเห็นมันจึงเกิดเป็นญาณทัศนะท่านจึงว่าเออเกิดญาณทัศนะแล้ว โดยมีสติตามรู้ตามทันจึงไม่เกิดเป็นตัณหาเมื่อไม่มีตัณหา มันก็จบเพราะว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เรียกว่า เราสงบระงับดับตรงนี้เรียกว่าตัดเรียกว่าผัสสะ หรือสัมผัสเขาเรียกว่าเป็นอายตนะนิพพานเป็นวิหารธรรมของพระอรหันต์ ที่ยังครองธาตุขันธ์อยู่เรียกว่าเป็นสัตว์ เรียกว่ามี ไออุ่นอยู่มีขันธ์ห้าอยู่มันอุปมาเหมือนกับเราแจวเรือเนี่ย ไหลไปแล้วก็ เมื่อเราเลิกแจวแรงพุ่งมันยังแรงเฉื่อยมันยังเหลืออยู่ มันยังพุ่งไปอยู่ฉันใดบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติเนี่ย ต้องทำให้มันสิ้นทุกข์ตอนยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ว่าหมดทุกข์ตอนที่หมดลมหายใจไปแล้ว มันจะมีความหมายอะไร ท่านจึงบอกว่านิพพานมันต้องที่นี่และเดี๋ยวนี้ คือถ้าเราเป็นทุกข์อยู่เราจะไปสุขตอนตายมันจะมีความหมายอะไร มันต้องมีความสุขตอนมีธาตุมีขันธ์มีอายตนะนี้อยู่เขาเรียกว่าเป็นเกิดญาณทัศนะ แม้แต่ในสัม มัสยาน สัมมัตตสิบก็มาเกิดข้อสุดท้ายแล้วว่าโอ้วิมุตติญาณทัศนะ ถึงหลุดพ้นแล้วก็ต้องแจ่มแจ้งเพราะว่าหลุดพ้นที่เป็นมิจฉาก็มี อย่างที่เขาทำกันอยู่เนี่ยด้วยความมิจฉาเขาก็ได้ลาภสักการะนี่เหมือนกัน เพราะมันเป็นสมาธิเหมือนกัน สมาธิก็ทำให้เกิดปัญญาเหมือนกันแต่เขายังไม่สิ้นกิเลสตัณหาเขาจึงแสวงหาลาภสักการะเพื่อบำรุงบำเรอ ธาตุขันธ์ของเขา แล้วก็หลงไหลเพื่ออะไรตกอยู่ในวังวนของกาม กามาวจร บางคนก็ละจากกามอันเป็นของหยาบแล้วก็ไปติดอยู่ในรูปสมาบัติรูปสมาธิรูปสมาบัติก็เรียกว่าติดในรูปฌาน แล้วส่วนหนึ่งก็ละจากรูปฌานมาแล้วก็ยังเป็นของหยาบก็ติดอยู่ในอรูปฌาน แต่ไม่สามารถออกจาก ความเป็นกลางระหว่าง รูปฌานกับอรูปฌานได้ ดังที่พระอนุรุทธะได้ ผู้ชำนาญในทิพจักขุ กำหนดจิตตามกระแสของพุทธองค์ว่าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่ใดเนาะท่านก็เข้าไปสู่อนุบุพวิหารเริ่มตั้งแต่จตุตถฌานทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌานจนถึงรูปฌานสี่แล้วก็ไปถึงอรูปฌานสี่ แล้วก็ไปถึงสัญญาเวทยิตนิโรธอนุโลมปฏิโลมกลับไปกลับมาแต่ท่านก็ปล่อยให้ เป็นอิสระจาก สมาบัติเหล่านั้นมาอยู่ระหว่างอรูปและ รูปฌานและอรูปฌาน ท่านก็ปล่อยวางธาตุขันธ์ไป ให้เหมือนกับว่าตะเกียงที่มันหมดน้ำมันมันหมดเชื้อแล้วมันดับ ท่านเรียกว่าอ้าว ขันธ์ห้าดับไปแล้ว เหมือนกับ แสงไฟเนี่ยมันดับไปแล้วมันไปไหน คือไม่ต้องไปสงสัยว่ามันไปไหนเพราะว่ามันหมดเชื้อ มันหมดเชื้อแล้วไม่มีกิเลสกรรมวิบากที่จะต้อง ที่เป็นเหตุปัจจัยให้มาสร้างภพสร้างชาติท่านจึงว่าเออชาติจบภพสิ้น คำว่าชาติจบภพสิ้นเนี่ยไม่ใช่ว่า ต้องตายไปก่อนนั้นเราต้องตายก่อนตายเพราะว่านิพพานอยู่ที่ตายก่อนตายเราต้องตายก่อนที่มันจะตายจริงๆ เรียกว่าท่านจึงให้นึกถึงมรณานุสติ อย่างที่ลั่นพูดบ่อยๆนึกถึงความตายมันสบายนักมันหักลักหักหลงในสงสาร บรรเทาความมืดโมหันอันธการกิเลสมารหารสะดุ้งไม่ยุ่งใจเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่มายุ่งจิตยุ่งใจมันก็สงบระงับ ก็เข้าไปสู่สภาวะโอ้นิ่งสงบเย็น เนี่ยมันก็เป็นผลผลของการฝึกฝนจากการแค่กำหนดที่ให้มีสติ ตามรู้จิตที่มันไปตามรู้ใจที่มันอยู่ รู้พฤติกรรมของมันแล้วรู้อะไรเป็นอะไรเราก็สามารถที่จะ มีสติเนี่ยต่างเชือกผูกโคคือจิตไว้ที่หลักคือลมหายใจเข้าออก เมื่อเรากำหนดผูกมันอยู่ ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะวนเวียนไปในอตีตารมณ์เรียกว่าอดีตอนาคตารมณ์เรียกไปฝ่ายฝ่ายเฟ้อฟันไปในอนาคต ตึกตองไปวนเวียนอยู่เนี่ยแต่เนี่ยเมื่อมันวนไปวนมามันเหนื่อยมันก็เหมือนกับวัวพันหลักมันก็จะล้มแหมะอยู่ที่หลักนี่ฉันใดจิตก็จะสงบระงับอยู่ที่ลมหายใจที่เรา ผูกมันไว้ด้วยสติไว้ที่หลักตรงนี้ เรียกว่ามัน ถ้าเป็นผูกวัวผูกควายแล้วมันก็จะ เป็นวัวพันหลักมันก็จะล้มแหมะอยู่ตรงนั้นจิตก็สงบระงับเข้าสู่ในอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ เนี่ยมันที่เราฝึกก็ได้เป็นได้ตปะเป็นวิหารธรรม แล้วเนี่ยเมื่อออกถ่ายถอนออกมาแล้วเนี่ยมันมันอิ่มตัวมันคลายออกมา เพราะอะไร ถึงเราจะสงบระงับขั้นลึกขนาดไหนเพราะว่าสังขารร่างกายมันยังแก่เจ็บตายอยู่ เมื่อมันตื่นขึ้นมาจิตตื่น จิตตื่น กายตื่น วาจาตื่น เพราะอะไรเมื่อเรามีสติรู้ว่าเออจิตมันอิ่มตัวแล้วมันก็คลายตัวออกมาก็มารู้ลมหายใจเมื่อมารู้ลมหายใจก็มามาตึกมาตองเราเข้าไปสู่ตรงนั้นได้ไงเกิดความปลื้มปิติ เกิดนั่นนี่เรามาวิจัยวิจารณ์ก็มายกขึ้นสู่วิปัสสนาแม้แต่ความสงบระงับมันก็เข้าไปหยุดได้ชั่วครั้งชั่วคราวแต่เมื่อเรามีสังขารร่างกายอยู่มีไออุ่นอยู่เราก็ต้องมาบริหารรูปขันธ์ อันเป็นอันเป็นสิ่งที่รองรับนามขันธ์เรียกว่านามธรรม เรียกว่าเวทนาสัญญาสังขาร ถึงมันจะดีละเอียดอ่อนขนาดไหนแต่ถ้ากายมันไม่อยู่ เมื่อเรายังมีกายอยู่รักษาภาชนะที่รองรับมันไว้ไม่ได้ มันก็จะรูปแตกนามก็ดับสติปัญญาก็ดับตาม มีแค่นั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้ก็พยายามฟอกฝึกให้มันเข้าไปสู่สภาวะนั้นก่อนที่มันจะหมด ลมหายใจที่ไร้ประโยชน์ จะเสียโอกาสในการเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา เนี่ยก็มีอยู่แค่นั้นเมื่อรู้อย่างนี้ก็อ๋ออะไรนะเอ้าไอ้ที่ฝึกมาเยอะๆเอ้าก็ตายเปล่า ก็ตายเปล่าเราฝึกแล้วเรามีความสุขกับอยู่แล้วอย่างมีความทุกข์ เราจะอยู่แบบไหน หรือจะอยู่แบบสุขสุขทุกข์คุกคุกเข้ากันไปที่มันกักขังเราอยู่อย่างนี้ ถ้าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ให้ความพิจารณาดีแล้วเออ เราทำไมไม่อยู่ให้มันเป็นสุข เราจะอยู่ให้ขาดทุนโดยอยู่ไปความเป็นทุกข์ทำไม คำว่าโลกุตละกับโลกียะเนี่ยมันไม่ใช่อยู่คนละภพละภูมิอะไรมันก็ถึงแต่เดินสวนทางกันคนหนึ่งเขาอยู่โลกุตละคืออยู่เหนือโลก ไม่ติดโลกเหมือนกับบัวที่มันเกิดจากโคลนตมแต่ไม่ติดโคลนตม เกิดจากโคลนตมเกิดจากน้ำโผล่พ้นน้ำมาแล้วมันก็ไม่ติดน้ำฉันใด ใจที่เกิดจาก โลกียารมณ์แต่เราฝึกฝนอบรมแล้วโดยอาศัยสิ่งเหล่านี้ เรียกว่ากวลิงกลาหารคือคำข้าวอยู่ปัจจัยสี่อยู่ แต่จิตมันไม่ได้มีตัณหาในปัจจัยสี่เพราะเหตุให้เกิดตัณหาทั้งหลายมันเริ่มมาจากปัจจัยสี่ ที่ท่านให้พิจารณาปฏิสังขายโย แค่เราแจ่มแจ้ง ในบทปัจเจเวคขณะ ก็สามารถทำให้จิตมันสิ้นตัณหา จิตมันสิ้นตัณหาก็เหมือนกับที่เราสวดนั่นแหละ จิตของเราถึงแล้วซึ่งอะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปมันถึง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 แล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือถึงนิพพาน มันไม่ใช่ตายเข้าเผาฝังแต่มันตายจากกิเลสมันหมดเชื้อตรงนั้น ให้เราเข้าใจนิพพานไม่ใช่ว่าตาย ต้องเป็นอยู่ตอนนี้เรียกว่านิพพานมันต้องที่นี่และเดี๋ยวนี้ ถ้าเราไปสุขตอนที่มันหมดลมหายใจแล้วจะมีความหมายอะไรเราก็พิจารณาอยู่ว่าเปรียบเสมือนท่อนไม้และท่อนฟืน หาประโยชน์ไม่ได้เพราะว่ามันปราศจากวิญญาณรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเรียกว่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณเนี่ย มันไม่ได้มีอายตนะรับรู้แล้วมันจะมีความหมายอะไร นี่จึงให้ข้อคิด เตือนจิตเตือนใจของท่านทั้งหลาย ในการมารักษาศีลอุโบสถในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ให้พระคุณเจ้าแผ่เมตตา